สวัสดีครับทุกท่าน ก็วันนี้เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ ก็อยากจะรบกวนทุกท่านปิดเครื่องมือสื่อสารนะครับ แล้วก็ เพื่อที่เราจะได้นมัสการและก็เชื่อมต่อกับพระเจ้าได้อย่าง อย่าง รวดเร็ว แล้วก็ไม่หลุดออกจาก เส้นทางนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจพระวจนะได้หลังจากที่นมัสการอย่างเต็มที่นะครับ ก็หนุนใจให้ทุกท่านทุกท่านปิดเครื่องมือสื่อสารได้เลยนะครับ ก็ อยากเชิญทุกท่านยืนขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอธิษฐานก่อน ที่จะมานมัสการกัน ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระบิดาสำหรับเช้าวันนี้ ขอบคุณที่พระองค์ทรงให้เราได้ยืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงช่วยเหลือเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ ทำให้เรานั้นได้เข้าใจพระวจนะมากขึ้น และทำให้เรานั้นได้พบกับพระองค์ ได้สัมผัสกับพระองค์ ได้พบกับความรักที่พระองค์ทรงมอบให้กับเรา ขอบคุณพระองค์โดยพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ครับผม ก่อนนมัสการก็อยากจะ ลองชวนทุกท่านลองตรึกตรองดูว่าที่ผ่านมาในชีวิตนะครับ เราได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าบ้าง ให้เราลองนับดูว่าพระพร ต่างๆที่พระองค์ให้เราเนี่ย มันมากขนาดไหน นั่นแค่พระพรนะฮะ แต่สิ่งที่มากกว่านั้นคือพระเยซูคริสต์ทั้งพระองค์ ที่มอบให้เรานะครับ ความรักพระองค์จะนำลูกไป ไม่ว่าที่ใดก็ตาม มีใครสามารถจะอธิบาย บรรยายความรักพระองค์ เมื่อลูกอ่อนไหวอยู่เพียงลำพัง มีพระองค์ยังเป็นเพื่อน ไม่เคยเฉยชาให้ลูกสงสัย ว่าทรงรักลูกเท่าไร พระองค์เองเป็นผู้ตกแต่งต้นหญ้า พระองค์เองทรงเลี้ยงนกในน้ำพาเย่เย่มากเพียงใดทรงให้แก่ฉัน มากเพียงใดทรงรักในฉัน มากเพียงใดพระองค์ทรงรองเรียกฉัน ว่าพระองค์ทรงรักฉัน ความรักพระองค์จะนำลูกไป ไม่ว่าที่ใดก็ตาม มีใครสามารถจะอธิบาย บรรยายความรักพระองค์ เมื่อลูกอ่อนไหวอยู่เพียงลำพัง มีพระองค์ยังเป็นเพื่อน ไม่เคยเชื่อชายลูกสงสัย ว่าทรงรักลูกเท่าไร พระองค์เองเป็นผู้ตกแต่งต้นหญ้า พระองค์เองทรงเลี้ยงนกในพระองค์ พระองค์ พระองค์เองเป็นผู้ตกแต่งต้นหญ้า พระองค์เองทรงเลี้ยงนกในนาภาเย่เย่มากเพียงใดทรงให้แก่ฉัน มากเพียงใดทรงรักในฉัน มากเพียงใดพระองค์ทรงรองเรียกฉัน ว่าพระองค์ทรงรักฉันมาก มากเพียงใดทรงให้แก่ฉัน มากเพียงใดทรงรักในฉัน มากเพียงใดพระองค์ทรงรองเรียกฉัน ว่าพระองค์ทรงรักฉัน มากเพียงใดทรงให้แก่ฉัน มากเพียงใดทรงรักในฉัน มากเพียงใดพระองค์ทรงรองเรียกฉัน ว่าพระองค์ทรงรักฉัน มากเพียงใดทรงให้แก่ฉัน มากเพียงใดทรงรักในฉัน มากเพียงใดพระองค์ทรงรองเรียกฉัน ว่าพระองค์ทรงรักฉัน พระองค์ทรงรักเรา ผมอยากย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ พระองค์เองเป็นผู้ตกแต่งต้นหญ้า พระองค์เองทรงเลี้ยงนกในนาภาพระองค์ พระองค์เองเป็นผู้ตกแต่งต้นหญ้า พระองค์เองทรงเลี้ยงนกในนาภา เย่เย่มากเพียงใดทรงให้แก่ฉัน มากเพียงใดทรงรัก ในฉัน มากเพียงใดพระองค์ทรงร้องเรียกฉัน ว่าพระองค์ทรงรักฉัน วู้ ฮาเลลูยา พระองค์ทรงรักเรา และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้อัศจรรย์ พระองค์ทรงสร้างสวรรค์ พระองค์ทรงสร้างโลกา และพระองค์ทรงสร้างเรา พระผู้ทรงสร้างโลกา แผ่นน้ำนภาพื้นดิน สวรรค์เป็นที่ประทับของพระองค์ พระสิริแด่ผู้สูงสุด องค์ผู้อัศจรรย์เหนือมวลหมู่ดาว พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ฟ้าสวรรค์เป่าร้องพระบารมี พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ครองพื้นฟ้าและโลกา
พื้นฟ้าและโลกาครองพื้นฟ้า
ยามรุ่งเช้าของวันใหม่ ข้ายินดีเมื่อเห็นแสงทอง เมื่อข้าลงในทางที่มืดมน ข้าจะลองออกนามพระองค์ องค์ผู้อัศจรรย์เหนือมวลหมู่ดาว พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ฟ้าสวรรค์เป่าร้องพระบารมี พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ องค์ผู้อัศจรรย์เหนือมวลหมู่ดาว พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ฟ้าสวรรค์เป่าร้องพระบารมี พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์พระองค์บริสุทธิ์ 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 บริสุทธิ์ ฮาเลลูยาแด่พระเจ้าเหนือฟ้าและโลกา องค์ผู้อัศจรรย์เหนือมวลหมู่ดาว พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ฟ้าสวรรค์เป่าร้องพระบารมี พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ องค์ผู้อัศจรรย์เหนือมวลหมู่ดาว พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ฟ้าสวรรค์เป่าร้องพระบารมี พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์พระองค์บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ แสงเพื่อโลกลาเสด็จมา พระองค์ผู้ทรง
ให้ลูกเห็น
ความงามวิไล ด้วยใจลูกบูชา มอบพลีชีวาให้พระอง นมัสการพระองค์ขอกราบลงด้วยยำเกรงเพราะลูกรู้พระองค์เองเป็นพระเจ้า พระองค์ผู้เดียวที่ลูกรักพระองค์เดียวที่เทิดทูนพระองค์เดียวที่คู่ควรกราบวันทา แสงเพื่อโลกลาเสด็จมาท่ามกลางมืดมน พระองค์ผู้ทรง ให้ลูกเห็น ความงามวิไล ด้วยใจลูกบูชา มอบพลีชีวาให้พระองค์ นมัสการพระองค์ขอกราบลงด้วยยำเกรงเพราะลูกรู้พระองค์เองเป็นพระเจ้า พระองค์ผู้เดียวที่ลูกรักพระองค์เดียวที่เทิดทูนพระองค์เดียวที่คู่ควรกราบวันทา โอราชา ราชานิรันดร์ผู้ได้รับการยกขึ้น พระสิริประจักษ์ในนภา โดยทอมพระทัยมายังโลกถือกำเนิด ด้วยรักประเสริฐยอมลำบากนมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์ขอกราบลงด้วยยำเกรงเพราะลูกรู้พระองค์เองเป็นพระเจ้า พระองค์ผู้เดียวที่ลูกรักพระองค์เดียวที่เทิดทูนพระองค์เดียวที่คู่ควรกราบวันทานมัสการพระองค์นมัสการพระองค์ขอกราบลงด้วยยำ เกรงเพราะลูกลูกพระองค์เองเป็นพระเจ้า พระองค์ผู้เดียวที่ลูกรักพระองค์เดียวที่เทิดทูนพระองค์เดียวที่คู่ควรกราบวันทานมัสการ นมัสการพระองค์เพราะ เพราะลูกลูกพระองค์เองเป็นพระเจ้า พระองค์ผู้เดียวที่ลูกรักพระองค์เดียวที่เทิดทูนพระองค์เดียวที่คู่ควรกราบวันทาทรงใจราคา ทรงใจ ราคา มากเกินเปรียบได้ ความบาปฝากไว้ บนไม้กางเขน ทรงใจ ราคา มากเกินเปรียบได้ ความบาปฝากไว้ บนไม้กางเขน ทรงใจ ราคา มากเกินเปรียบได้ ความบาปฝากไว้ บนไม้กางเขนทรงใจ ราคา มากเกิน ความบาปฝากไว้ โอ้ลูกจึงนมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์ขอกราบลงด้วยยำเกรงเพราะลูกลูกพระองค์เองเป็นพระเจ้า
พระองค์ผู้เดียว
ที่ลูกรัก พระองค์เดียวที่เทิดทูน
พระองค์เดียวที่
คู่ควรกราบวันทา นมัสการพระองค์
ขอกราบลง
ด้วยยำเกรง
เพราะลูกรู้
พระองค์เองเป็นพระเจ้า พระองค์ผู้เดียวที่ลูกรัก พระองค์เดียวที่เทิดทูนพระองค์เดียวที่คู่ควร กราบวันทา โอ้พระเยซู พระองค์ถูกเจิมไว้ เยซู เยซู องค์วิสุทธิ์ ผู้รับการเจิม เยซูพระเยซู เย ซู พระเย ซู ฟื้นพระชน รับการยกชู เยซูเยซู เยซู เย ซู องค์วิสุทธิ์ ผู้รับการเจิมพระเยซูพระเยซู เยซู โอ้ ฟื้นพระชน รับการยกชู พระเยซูพระนาม พระนามพระองค์หวานดัง หยาดน้ำผึ้ง วิญญาณพระองค์ไหลหลั่ง ดังสายน้ำ พระคำพระองค์เป็น ตะเกียงส่องทาง พระเยซูข้ารัก และพระองค์ เยซู
เยซู องค์วิสุทธิ์ ผู้รับการเจิมพระเยซู
พระเยซู
พระเย ซู พระเย ซู ฟื้นพระชน รับการยกชู พระเยซู เคลื่อนน้ำพระองค์หวานไหล หยาดน้ำพึ่ง วิญญาณพระองค์ไหล หลั่ง ดังสายน้ำ พระคำพระองค์เป็น ตะเกียงส่องทาง พระเยซูข้ารัก รักพระองค์
เยซู เยซู องค์วิสุทธิ์ ผู้รับการเจิม เยซู เยซู อยู่เหนือที่สูงสุด พระเยซู คือมหาปุโรหิต ยกพระองค์สูงอยู่เหนือทุก ทุกสิ่ง ลูกกราบเทิดทูนพระองค์ นมัสการแด่พระบาท ยกเยซู
ยกเยซู
เหนือที่สูง
เหนือที่สูง
เพราะเยซู
เพราะเยซู
คือมหาปุโร
คือมหาปุโร
ยกพระองค์สูงอยู่เหนือทุกทุกสิ่ง กราบเทิดทูนพระองค์ นมัสการแด่พระบาท ยกเยซู
ยกเยซู
อยู่เหนือที่สูง
อยู่เหนือที่สูง
เพราะเยซู
เพราะเยซู
คือมหาปุโร
คือมหาปุโร
ยกพระองค์สูงอยู่เหนือทุกทุกสิ่ง กราบเทิดทูนพระองค์ นมัสการแด่พระบาท ลูกกราบเทิดทูนพระองค์ นมัสการแด่พระบาท ลูกกราบเทิดทูนพระองค์ นมัสการแด่พระบาท โอ้ลูกขอกราบเทิดทูนพระองค์ ขอยกพระองค์ขึ้นอยู่สูงเหนือชีวิตของลูก ลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระโลหิต ขอบคุณพระวจนะ ขอบคุณการสำแดงสำหรับวันนี้ ขอบคุณพระองค์โดยพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมนฮาเลลูยา อาเมน